ทุกคนคะวันนี้ยายสาจะทำไอ้ซุปน่องไก่กับมะเขือเทศนะคะนี่มีหอมใหญ่หั่นไว้แล้วนะคะ ไอ้ เรียกว่าอะไรนะมันฝรั่งก็หั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็น่องไก่นี่ค่ะ แล้วยายสาก็ใช้ไม่มีมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะยายสาก็จะใช้ มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ แล้วก็คนอร์ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะใส่น้ำต้มเดือดแล้วเราก็ใส่คนอร์ลงไปค่ะนี่ คนอร์นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน่องไก่นะคะ นี่ ใส่ไปเลยค่ะน้ำเดือดจัดกล้องไม่ค่อยชัดเลยนี่ ใส่ไปเลยค่ะ รอจนเดือดนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็ใส่ไอ้ มันฝรั่งลงไปนะคะก็คือเติมเกลือไปด้วยนะคะทุกคนนิดหน่อย ตักฟองออกนะคะเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายสาจะใส่ไอ้ ไอ้มันฝรั่งไปค่ะ คนอไก่สวีเดนเนี่ยน้ำแบบไอ้ขุ่นมากเลยนะคะน้ำไม่ค่อยใสนะคะแต่คนอที่นี่มันดีอย่างหนึ่งไม่มีผงชูรสเหมือนเมืองไทยเพราะยายสา ทำกับข้าว ไม่ค่อยจะใส่ผงนัวนะคะยายสาจะทำแบบธรรมชาติแต่ คนที่บ้านก็กินอร่อยนะคะนี่ยายสาจะใส่มันฝรั่งไปเลยนะคะ คนไม่ว่าลูกไม่ว่า แฟนก็ ทานก็ไม่เคยบ่นเห็นอร่อยทุกครั้งเลยค่ะ แม้แต่ไปแม้แต่ทานร้านอาหารก็ยังชม ไม่อร่อยเท่ากับข้าวฝีมือยายสาเลยค่ะยายสาไม่ค่อยจะใส่ไอ้ ผงนัวหรอกค่ะนี่เดี๋ยวเราให้เดือดก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ไอ้ ไอ้อะไรนะ ยายสาก็พูดผิดพูดถูกนะคะบางครั้งพูดแบบ นี่ค่ะใส่ไอ้หอมใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะมันจะได้สุกไอ้แบบนิ่มๆมันจะอร่อยนะคะนี่ใส่หอมใหญ่ค่ะ นี่ พร้อมกันไปเลยนะคะแล้วก็ปิดฝาเราให้ เดือดจนนุ่มนะคะ เดือดแล้วนะคะทุกคน รอจน สุกนุ่มนะคะนี่ ไม่เป็นไรนะคะรอจนทั้งมันฝรั่งทั้ง ไอ้นี่นุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยชิมรสนะคะ นี่ค่ะต้มต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคน เปิดแล้วก็ชิมนะคะคนอเมืองนอกเนี่ยน้ำขุ่นมากเลยนะคะ ยายสาจะใส่เกลือไปนิดหน่อยยายสาชิมแล้วนะคะจะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ อุ้ย เยอะเลยใส่คืนอ้ายเดี๋ยวเค็มนะคะ เดี๋ยวเค็มยายสาจะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมพริกไทยไปเลยค่ะ ยายสาใส่พริกไทยดำนะคะ นี่ ปรุงพริกไทยดำไปเลยค่ะ ยายสาจะไอ ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งนะเพื่อ ตัดรสนะคะ นี่ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ให้มันเดือดอีกพักหนึ่งนะคะ ยายสาคิดว่าน้ำมันน้อยไปหน่อยยายสาโอ้ย ไอ้ต้มน้ำใส่เพิ่มนะคะ น้ำร้อนยายสาต้มน้ำร้อนนะคะ ใส่ไปเพิ่มค่ะ นี่ เมื่อกี้เปิดไปไอ้ ไอ้น้ำอุ่นนี่น้ำร้อนมันใส่กล้องมันก็เลยมัวนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ใส่แล้วก็ ปิด อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ นี่ยายสาจะบอกเคล็ดลับที่เราไม่ต้องไอ ใส่ผงชูรสนะคะ ก็คือเราต้องเบามือเรื่องเครื่องปรุงไม่ว่าเกลือไม่ว่าอะไรนะคะ เราเบามือ เพราะว่าถ้ามันจืดไปเราก็สามารถเติมได้ แต่ถ้าเค็มนะคะ เราจะต้องเติมผงชูรสหรืออะไรอย่างอื่นนะคะ ถ้ามันออกจืดหน่อยนะ มันจะเราไม่ต้องเติมผงนัวเลยนะคะ นี่ นี่ก็ซุปแบบนี้ก็จืดๆหน่อยนะ ที่จริงมันสุกแล้วนะคะ เนี่ย แค่เติมมะเขือเทศนะคะ แต่ยายสาให้มันใน สุกอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมมะเขือเทศแล้วก็ ทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะยายสาก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ลูกเล็กไป ก็แค่นี้แหละค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ เพราะไม่ต้องยกจากเตาเดี๋ยวมะเขือเทศก็สุกนะคะ นี่ ก็สดร้อนๆได้เลยนะคะ อุ้ยยายสาใบ ผงไอคานอที่สวีเดนนี่มันมัน น้ำมันไม่ใสเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำมันไม่ค่อยใส นี่แค่นี้ก็ทานได้แต่อร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ